เอาละผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับเกมฟาร์มเหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็วันนี้พิเศษอีกแล้วเป็น อี พี ที่พิเศษมากเลยก็คือมีรถอีแต๊กนะทุกคน นี่เป็นอีแต๊กตราช้างนะผมอ่าเป็นอีแต๊กตราช้างก็เป็นรถของพี่ก๊อตนะคันนี้ก็ขอบคุณรถสวยๆจากพี่ก๊อตช่องบอกระด้วยนะครับผมอ่าโอเคก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพาอีแต๊กคันนี้ไปไถนากันนะ ก็นาแปลงนี้เลยครับผมนี่เป็นอ่านาแบบแบบนี้ผมได้เคยแจกไปแล้วนะในช่องผมก็ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างคลิปนั่นแหละเนี่ยนะคลิปคูโบต้าคันนี้นะทุกคนนะในคันนี้เลยนะใครที่ยังไม่โหลดก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะแบบเนี้ยในคลิปเล่นคูโบต้าคันนี้เลยนะทุกคนนะก็วันนี้เดี๋ยวเรามาไถนาสักหนึ่งแปลงแล้วกันผมจะไถแปลงนี้แหละนะก็มากับเจ้าอีแต๊กคันนี้เออแล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้นี่ครับผมใส่ผานหัวหมูมาด้วยนะอ่าดูดิ <laughs> ก็อีแต๊กมันต้องคู่กับผานหัวหมูนะทุกคนนะเพราะว่าส่วนมากเขาก็จะใส่กันนะรถอีแต๊กแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ลูกเล่นมีนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่เราต้องเปลี่ยนล้อก่อนนะทุกคนนี่เปลี่ยนล้อครับผม <laughs> ก็เป็นล้อตะขาบล้อเหล็กนั่นเองนะทุกคนนะสำหรับลุยโคลนเลยนะ <laughs> โอเคครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันที่สำคัญนะอีแต๊กคันนี้เปิดไฟได้ด้วยนี่นี่สุดจัดเลยครับผมมาโอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทเลยนะฟังเสียงเครื่องสตาร์ทดิงอ <laughs> อย่างสมจริงอะทุกคนเออโคตรสมจริงเลยนะโอเคก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการไถเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราลงไปไถเลยนี่วันนี้มากับลุงเหมือนเดิมนะลุงตวยลุงตวย <laughs> ลุงตวยมาไถนาเฉยเลยเว้ย <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการไถเลยแล้วกันนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเอาผายขึ้นก่อนดิเออเราจะไถคันนาทำไมเรา <laughs> โอเคก็เราเริ่มไถตรงนี้เลยแล้วกันนี่ครับผมเออเออเออเดี๋ยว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 ระวัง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  <laughs> นี่ลงเลยครับผมเอาผ่านลงด้วยอ่าโอเคปึ๊บโอเคเดี๋ยวผมขอปรับความคุ้นชินก่อนนะ <laughs> คือไม่ค่อยได้เล่นเลยนะรถอีแต๊กเนี่ยนี่ไปเลยครับผมไถไปเลยนะอ๋ออีแต๊กไถนานี่ <laughs> โอ้อย่างสมจริงเลยนะนี่แบบคนยืนเลยนะคันเนี้ยโอ้โหมีแต่ไหมเนี่ยคันเนี้ยเอ้ยมีแต่ด้วยเฮ้ย <laughs> เอออีแต๊กคันนี้มีแต่ด้วยสมจริงมากเลยนะอ่ะโอเคโอ้ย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 ลุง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 ระวังอีแต๊กดีดนั่นน่ะนะ <laughs> โอเคครับผมไปไถไปเลยนะกันนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไถดีๆนะเราต้องเก็บให้หมดนะเพราะว่าเราจะทำการปลูกข้าวใหม่นะ <laughs> ครับเออเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคลิปเกี่ยวข้าวนะทุกคนก็ใครที่อยากให้ผมเล่นรถเกี่ยวคันไหนก็รอชมนะคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้นะผมนี่ช่วงนี้ก็ถึงฤดูการเกี่ยวข้าวแล้วเนาะผมก็ต้องเล่นเกี่ยวข้าวให้ทุกคนได้ดูกันปึ๊บนี่ถ่ายไปเลยครับผมเดี๋ยวดูมุมมองภายในบ้างโอ้อย่างสวยอะ <laughs> สมจริงมากเลยนะนี่ใส่กับพานหัวหมูมันต้องคู่กันนะทุกคนนะเออไปครับผมไปเลยครับ โอ้ ถ่ายให้หมดเลยนะ <laughs> ผานหัวหมูมันจะเก็บได้ทีละร่องนะทุกคนนะ มันจะไม่เหมือนผานใหญ่ ก็สไตล์อีแต๊กก็จะประมาณนี้แหละทุกคนนะ ไปเลยครับผม ทำไมไถไม่หมดวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> โอเค ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะ เพราะว่าอีแต๊กผมมันคันเล็กนะ <laughs> ไถไปเลยครับผม อาจจะใช้เวลาหน่อยนะทุกคนนะ <laughs> เพราะว่ามันนานมากเลยนะ นี่โอเคไป นี่ขับช้าแต่ขับนะ อะไรอ่ะ <laughs> ครับ โอ้โห เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมพามาคาดนานะทุกคน อ่า มาคาดนา ก็เดี๋ยวรอผ่านคาดจากเสียโอมก่อนนะ <laughs> น้องๆไปบอกเสียโอมส่งให้พี่หน่อย เสียโอมลีลามากเลยนะ นี่ครับผม ถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลย นี่แต๊กของเราก็แรงใช้ได้เลยนะ นี่แต๊กตาช้างนะทุกคน โอ้ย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  ครับ ครับ นี่เดี๋ยวเข้าโค้ง <laughs> นี่เราต้องเล่นมุมมองภายในนะทุกคน มันจะดูแบบว่าสมจริงนะ เออ เล่นมุมมองภายใน ปึ๊บ นี่ อาจจะไถไม่ได้เกลี้ยงหมดนะทุกคนนะ <laughs> อาจจะมีเหลือเศษบ้างนะ อ่า ปึ๊บ โอ้โห โคตรสวย <laughs> เราจะไม่เร่งเครื่องหนักนะ เพราะว่ารถเรามันแรงอยู่แล้วนะ <laughs> อืม พี่ใหญ่ของเราจอดอยู่ด้านบนนะทุกคนนะ คูโบต้า เอ็ม เจ็ด นะ อ่า โอเค แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำมอดมาแจกเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะ โอเคไหม ฝากกดด้วยนะ <laughs> โอเค ไปถ่ายไปเลยครับผม นี่ ถ่ายไปเลยครับ ถ่ายไปเลยครับ โอ้ นานเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นึกว่าจะแป๊บเดียว นานเอาเรื่องอยู่นะ โอเค ไป ครับ โอ้โห โอ้โห ดีนะ มันไม่เป็นนาน้ำนะทุกคน เออ ถ้าเป็นนาน้ำนี่ อาจจะจมได้นะเนี่ย <laughs> นี่ครับผม ไถไปเลยละกัน เดี๋ยววันหลังพามาคาดนะ ตามที่เคยบอกไว้นะทุกคน โอเค ถ่ายไปเลยครับผม อืม ถ่ายได้ไม่หมดอะ <laughs> มันมีเหลือบ้างนะ โอเคไม่เป็นไรนะทุกคน นี่ สวยมากจากช่องพี่ก๊อต ช่องบอกกะละนะครับผม คันนี้ นี่ถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลย มันขูดหญ้าตายออกหมดเลยนะทุกคนนะ โอเค ไป ปึ๊บ นี่ โอ้ วนอีกหลายรอบอยู่นะ <laughs> น่าจะนานอยู่นะคลิปเนี่ยทุกคนนะ เออ อาจจะนานเลยแหละ ไป ก็ดูกันยาวๆแล้วกันนะ อ่า ครับ ครับ นี่ ถ่ายไปเลยครับ ลุงตวย ลุงตวย <laughs> เออ เดี๋ยวๆ ถ่ายเบี้ยว ถ่ายเบี้ยว โอเค ไป ถ่ายไปเลยผม อาจจะเล็งยากนิดนึงนะ <laughs> มันไม่เหมือนรถไถ มันขับยากกว่ารถไถอีกนะทุกคนนะ โอเค ไป นี่ดูมุมมองนี้ง่ายกว่านะ ผมขอเล่นมุมมองนี้แล้วกันนะทุกคน นี่ โอเค ถ่ายไปเลยครับผม เออ ขับง่ายกว่าอีกอะ มุมมองเนี่ย ทำไมกูไม่ขับแต่แรกวะ โอเค โอ้ ดูด้านหลังดิ เกลี้ยงเลยนะ <laughs> ถ้าขับมุมมองนี้แต่แรกก็ดีเลยอะเนาะ เออ โอเค ไป อ่ะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าแถวหอผมเขามีการรีโนเวทบ้านใหม่นะทุกคน <laughs> ก็อาจจะมีเสียงดังรบกวนบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ แต่ผมจะพยายามทำให้เสียงข้างนอกไม่เข้าแล้วกันนะ โอเค ถ่ายไปเลยนะ มันเพิ่มความเร็วได้ไหมเนี่ย ลองดูนะ โอ้เด้อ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 เออ เอ้ย ซิ่งจัดเลย <laughs> โอ้ เร็วจริง เร็วจริง โอเค ถ่ายเร็วๆเลยนะ เพราะว่ามันจะได้เสร็จไวๆนะทุกคนนะ อื้อหือ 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 โอ้โห เร็วเกิน โอ้ เร็วจัดเลยนะทุกคนนะ เร็วแบบเร็วจนคุมไม่อยู่อะ ดูดิ โอ้โห ไวไวไปนะ ไวไปนะลูกพี่ ไวไปนะ <laughs> โอ้ เร็วจัด เดี๋ยวเราจะขับช้าๆเหมือนเดิมนะ <laughs> แบบนี้มันเร็วไปอะทุกคน ขับยากนะ อ่ะโอเคโอเคเก็บตรงนี้ด้วยนะเมื่อกี้ไม่ได้เก็บไปนะ ปึ๊บนี่เราจะคุมรถให้อยู่นะเพราะว่ารถเรามันแรง <laughs> แรงเกินนะนะ ปึ๊บโอเคไป เออต้องไถแบบนี้นะมันถึงจะเสร็จไวนะเออ เอาจริงมันก็อีแท็กมันจะขับไม่เร็วนะทุกคนเออมันจะขับแบบช้าๆแต่ว่าอันนี้รถผมมันไปโมมาแรงขึ้นเลยนะ <laughs> อ่าโอเคอาจจะเหลือขอบนิดหน่อยนะก็ไม่เป็นไรครับผมเราก็จะมาคาดนาเหมือนเดิมนะทุกคน ปึ๊บ โอเคถ่ายไปเลยครับผม นี่ โอ้ไวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูดิ เร่งความเร็วแป๊บเดียวจะมาครึ่งไร่แล้วอะ ทำไมไม่ขับแบบนี้ตั้งแต่แรก <laughs> ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ โอเคเดี๋ยวทุกคนดูกันยาวๆเลยนะ เนี่ยตีโค้งก่อน <laughs> ตีโค้งตีโค้งอ่าโอเค โอ้เร็วจัดเลยนะทุกคนนะ <laughs> โอเคนะครับแบบเดิมๆดีกว่านะ <laughs> รู้สึกว่ามันจะเร็วไปนะ นี่กำลังพอดีนะแบบเนี้ย โอเคดูมุมมองด้านนอกบ้างนะ ปั๊บตีโค้งตีโค้ง มันเหลือเศษข้างหลังนะทุกคน โอเค มาเข้าให้นะ อึ๊บ โอ้ใกล้เสร็จแล้วเหลือนิดเดียวนะ ถือว่าไถเร็วอยู่นะเนี่ย <laughs> เพราะว่ากูเร่งเครื่องไงเรา <laughs> อึ๊บ ถอยถอยถอย โอเคเหลือนิดเดียวนะทุกคนนะ โอเคไปเลี้ยวก่อน นี่ <laughs> อาจจะเล็งยากหน่อยนะทุกคนเราต้องเอาตรงหน้าเครื่องเล็งกับขอบของคันที่เราไถไปนะ โอเคไปเลยครับผม เฮ้ย เบี้ยวได้ไงวะนี่ โอเคครับไปไถไปเลยนะตรงละ ปึ๊บ เลี้ยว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  นี่ เฮ้ยเหลืออีกไม่กี่ร่องเองนะก็น่าจะเสร็จแล้วนะทุกคน เฮ้ยใกล้เสร็จแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> นิดเดียวนะทุกคนนะ นี่ น่าจะหมดนะอีกสักรอบหนึ่ง แต่ว่าเหลือนิดเดียวก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะว่าเราก็จะมาคาดอีกอยู่ดีนะ นี่ อ่าโอเค เดี๋ยวหาที่จอดสักครู่นะ ปั๊บถ่ายตรงนี้ออกนิดนึงอ่ะ นี่โอเคได้เพื่อนไว้ นี่ โอเคผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ติดเพียงเท่านี้แล้วกันนะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากให้ผมเล่นอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ